ເລາະ ຄອນມອນເລາະລ່າເນາະ.
ເລາະລາ.
ໂອ້ ເລາະລາ. ໂດຍ ເລາະລາ. ໂອ້ ພາສາໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເລາະລາແປວ່າງາມ.
ງາມ.
ມື້ນີ້ຈະໄດ້ຍົກຈອກນຳເພິ່ນນີ້ນະ. ຂໍພາບໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນເດີ. ຂໍພາບໜ້ອຍໜຶ່ງກ່ອນ. ຍິ້ມຫຼໍ່ໆເດີ. ມີສອງກ່ອງແລ້ວນີ້ນະ. ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ. ຈະໄດ້ພາບຫຼໍ່ໆເດ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງວິຖີຊາວບ້ານ. ພໍດີມາເຈີຊາວບ້ານເພິ່ນກຳລັງປຸກເຮືອນໃໝ່ ປຸກເຮືອນໃໝ່ແລ້ວເພິ່ນຈະສະຫຼຸບກິນເຫຼົ້າເນາະ ກິນເຫຼົ້າ. ຫຼາຍຄົນຈະມາຊ່ວຍກັນ. ໂອ້ ເກືອບແລ້ວນະມື້ນີ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮັດມື້ໜຶ່ງເກືອບແລ້ວ ຍັງແຕ່ຊານເນາະ. ໂອ້ ເຂົາກິນເຫຼົ້າຢູ່ໃນເນາະ ມີຜູ້ສາວແດ່ພີ່ນ້ອງ ສາວກິນເຫຼົ້າ. ໂອ້ ເຕັມເຮືອນເລີຍເນາະ. ໂອ້ ປຸກເຮືອນບໍ່? ປຸກເຮືອນໃໝ່ບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ ປຸກມາ ປຸກເມື່ອກີ້ນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ເກືອບແລ້ວ.
ເກືອບອີກແລ້ວແລ້ວ. ອໍ ຍັງແຕ່ເສົາແຄບມາຫັ້ນ
ຍັງແຕ່ເສົາ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຈະຊ່ວຍກັນ
ອໍ ຫຼາຍແຮງງານ
ຫຼາຍແຮງງານຈະມາຊ່ວຍກັນປຸກເຮືອນໃໝ່. ຂອງຜູ້ໃດນີ້ນະ? ເຮືອນຜູ້ໃດ?
ວຽງໄຊ.
ວຽງໄຊ. ໂອ້ ວຽງໄຊ ຜູ້ໃດບໍ່ຮູ້ເດີ.
ນີ້
<laughs> ໂອ້ ຂອງພໍ່ຈ່ອງນີ້ບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ມື້ໃດຊິໄດ້ຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ນີ້ນະ? ເອະ
ຢູ່ໄດ້ບໍ່ຂຶ້ນ.
ວຽງໄຊ. ໂອ້ ວຽງໄຊ. ໂອ້ ຂໍຂຶ້ນໄປເບິ່ງໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໂທ້ ໂອ້ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ໂອ້ ມີຜູ້ສາວນຳໄດ໋ເນາະ ມີບໍ່? ແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນໝົດເນາະ.
ຄົນມ່ອນເດີ.
ນີ້ຄົນມ່ອນ. ນີ້ກໍແມ່ນ.
ເລາະ ຄົນມ່ອນເລາະລາ.
ຄົນມ່ອນນີ້.
ມືດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກິນເຫຼົ້າເດ້ນີ້ ສະຫຼຸບປຸກເຮືອນຫຼັງໃໝ່ເນາະ. ຊື່ຫຍັງຜູ້ສາວ?
ອີວັນແສງ.
ວັນແສງ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ວັນແສງ ວັນແສງ ຊາວບ້ານ ຊາວບ້ານມີໄຊເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ຊາວສະມະ.
ສະມະ. ໂອ້ ປິ່ນໜ້າມາພີ້ເດ້.
ປິ່ນມາ ອັງມັນເດ້ບ້ານ.
ໂອ້ ຜູ້ງາມເລີຍນະພີ່ນ້ອງ ສາວສະມະງາມເນາະ.
ເອົາ ເຮົາຈອກ.
ໂອ້ ເຫຼົ້າ ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນລິນເຫຼົ້າໃຫ້ເຮັດຮີດເນາະ ບ່າວເສກກໍຊິໄດ້ລອງຊິມເບິ່ງ ລົດຊາດເປັນແນວໃດເນາະ.
โอ้ ปุ๊ก โถพี่น้อง กินเหล้าจอกหนึ่ง ลงแข้งลงข่าเลยพี่น้อง มีเหล้าให้บ่
เราให้บ่มี
บ่มี
มีแต่เหล้าขาว
แต่เหล้าขาว
กินเหล้าขาวเอาก่อนบัดขึ้นเฮือนมาก่อนกินเหล้าให้
โดยโดยโดยโอ้ เพิ่นสิเกียมเฮ็ดเหล้าให้ไว้เนาะ เวลาขึ้นเฮือนใหม่เราบ่สึกสิได้มาหาตื่มได้นี่เนาะ
มายามเด้
โดยโอ้แม่จ้องให้มายามเนาะ ขอบใจเด้อ มื้อหน้าสิมายาม
ให้เราให้ผู้สาวกินเด้อ
โดยโดยโดย
กำลังอาบ
โอ้ ขึ้นเฮือน
มาบัดนึงน่ะมัน
มื้อนี้บ่
ผู้สาวกำลังอาบมาบัดนึงน่ะ
โอ้ผู้สาวไปอาบ
เราให้ผู้สาวกินเด้
โดยโดยโดย เดี๋ยวสิซื้อให้กินเนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง โอ้ ชาวบ้านจะช่วยกันเนาะเฮ็ดงาน
เย็นมาดิที่
อยากกินเหล้ากันเนาะว่าจะกินเหล้าเต็มจอกหนึงนี่นะโอ้สองจอกนี่ก็สิเมาแล้วนี่นะ พี่น้อง เราเข้านำไส้ใจจริง จากชาวบ้านห้วยสลุน โอ้ ผู้สาวไปอาบอยู่ไส
เอากำลังเกียมอาบ
เกียมอาบ
เอาซื้อเรากินละ
โอ้
เอาจื้ออ่ะ จื้ออ่ะ
พอละ ขอบใจขอบใจ
ใส่มันจองทาตอกเอเลย
ผู้สาว สื่อย่างแนะนำตัวได้
กิม
ฮะ ผู้นี้
กิม
ฮะ แนะนำตัวได้
วันแสง
วันแสงโอ้วันแสงผู้งามเนาะ
เราเอ็ด
ยังโสดอยู่บ่นี่นะ ฮะ
ยังโสด
ยังโสดโอ้คนยังโสดเลยเนาะผู้สาวทั้งสอง ชื่อวันแสงกับชื่อ
สาวกิม
ชื่อกินชื่อกิม
กิม
กินกิมโอ้ชื่อกิมเนาะโอ้ กิม สาววันแสงโอ้ผู้งามนะพี่น้องFC ผู้ใดอันเบิ่งคลิปอยู่แล้วสนใจแล้วก็ทักหาเพิ่นได้เด้อนี่นะมีเฟซบ่
มี
มีเฟซบ่ อันเอามาให้เบิ่งแด่ชื่อเฟซว่าแนวใด
ວັນແສງ ໄຊຍະວົງ.
ວັນແสง ไสยวงศ์ ภาษา
ພາສາລາວ.
ພาษาลาว อันนี้เด้ ชื่อกิมนี่เด้
น้องกิม แก้วมณี
น้องกิม แก้วมณี
ภาษาไทย
ภาษาไทย โอ้ ผู้งามเนาะพี่น้องเนาะ
คือปลนเงา
ยังโสดอยู่พี่น้อง อายุจักปีแล้วนี่นะ
เนาะยาสิ
19.
19 ปี
18.
18 ปี โอ้ ผู้งามเลยพี่น้อง ผู้สาวเผ่าไปร่เนาะ ยังโสดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ สนใจทักหาเพิ่นได้ วันแสง ไสยวงศ์ อ้าว อันนี้แนะนำตัวตื้ม เฟซ
น้องกิม แก้วมณี
น้องกิม แก้วมณี โอ้ ผู้งามเนาะพี่น้อง เพิ่นมาปลูกสลามใหม่ มาปลูกเฮือนใหม่เนาะ เลาะล่า เลาะ คอนมอนเลาะล่าเนาะ
เลาะละ
โอ้ เลาะละ โดย เลาะละ โอ้ ภาษาไปร่เนาะพี่น้องเนาะ เลาะละแปลว่างาม
งาม
มื้อนี้จะได้ยกจอกนำเพิ่นนี่นะ น้ำใสใจจริง โอ้ พอดีเนาะ เอาจอกมาตำเด้
จอก จอก เอาจอกซ้อนตา
จอกแก้ว
โอ้ สิได้ทักหาได้เนาะ ทางเฟซเนาะ ถ้าอันมี FC ผู้ใดสนใจแล้วก็ติดต่อหาเพิ่นได้ วันแสง น้องกิม โอ้ บ่มีสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะ โทรศัพท์บ่เสิร์กก็บ่มีสัญญาณ บ่มีสัญญาณเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เดี๋ยวไปบ้านแล้วสิทักหา วันแสง ไสยวงศ์ น้องกิม แก้วมณี โอ้ <laughs> ลืมตลอดเนาะ สมองเสื่อมแล้วบ่เสิร์กไงเนาะ กินเหล้าสองจอกนี่สมองเสื่อมแล้วนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวขอภาพหน่อยหนึ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวขอภาพหน่อยหนึ่งก่อน ยิ้มหล่อๆ เด้อ มีสองกล้องแล้วนี่นะ ยิ้ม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  จะได้ภาพหล่อๆ เด้ เอา กิม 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 มาพี่ไว้
จืนโดนเหรอวะ
เอ้ย เอายิ้มเด้ ยิ้มเด้
ยอมยอม
น้องสาวเผ่าไปร่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มีแต่ผู้งามเด้นี่นะ โอ้ กำลังยิ้ม วิดีโอได้นี่นะ โอเค เอาภาพบัดนี้นะ ภาพ ภาพ เข้าภาพเด้อ เข้าภาพเด้อ ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มอันตัว อันเปียดปะได้ ไม่ทัดมีเกี่ยวมั้ง
ปิ้นมาพี่แด้ปิ้นมาพี่แด้
ไอ้ ก็มาออก
แก้ว
ตาต้น
แก้วข้างมันติด
เกี่ยว
ต้นแล้วก็ผู้วันต้น เต้าเจี้ยงผู้วันน่ะบ้า
เดี๋ยวเอามันเสียง เบิร์ดซาร่าติก
มาถึงว่าได้กันระ
โอเค
จะระเนี่ย
สกีต้องรอ เสียชีวิต
เอามันเสียงนะ
บ่ได้มืดอันนี้แล้วเมาเลยนี่บ่ซึกเมาเลยนี่นะ
ฮะ
โอ้ยต่ำจอกนำผู้สาวได้เลยนะ
ไอ้บันทึกละอ้น
มีแต่พวกงามๆเนาะสาวเผ่าไปร่เนาะ
ลอง กันสิเห็นนะ ลงคำ
โอ้
เสนอเพชร
พอแล้วเด้อพอแล้วพอแล้วโอ้ยตาย เมาแล้วพี่น้อง
เป็นจิก
ตาลายแล้วพี่น้อง
เบาเบาเบา เออชะลอเจียแต่ เจียด ไอ้เจียดคือ
บ่ตัวบ่อันว่ายังโสดน่ะ
ลืมแล้วเมื่อกี้
บ่ตัวแล้ว
บ่ตัว เอิดคล่องละกา ฮะ
ยังเป็นโสดอยู่
ยังโสดอยู่ ผู้ใดเป็นแม่ ฮะ แม่บ่อยู่
แม่บ่อยู่
แม่บ่อยู่จักคน
นี่พร
ฮะ โอ้ โอ้ผู้นี้เป็นพ่อ โอ้
แม่ไปอยู่ละ
แม่
ลูกสาวยังโสดแท้บ่นี่
ยัง
ยังโสดเนาะ โอ้ มีผู้สนใจอยู่เด้อ
เจน
นี่แท้ กำลังติดต่อ
กำลังติดต่อแน่ จุสเละได้เมื่อกี้นี่แน่
กำลังมีลูก
เออ
กำลังมีลูก
บอกความจริงบอกความจริง
บ่มีบ่มี
บ่มีเถอะ
บอกความจริง โอ้เพิ่น
นี่เนี่ยเป็นลุงเขานะ
ลูกสาวเออสาวงามเนาะ ได้ลูกสาวงามได้วันนี้เป็นพ่อเพิ่นเด้อนี่ พ่อน้องกิม
บ่แม่นน้องวันแสง
น้องวันแสงอ้าววันแสงกับผู้นี้ว่ะ โอ้
แม่น
นี่วันแสงคนนี้
เออผู้นี้วันแสง อันนี้พ่อเพิ่นเด้อนี่เนาะ
นี่พ่อเหรอ
โดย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 
จงกับพัน ชุบพวกนั่น แทกไอ้ จวงนะ ฟูมาเรือได้ เกียรอุตาวาค่อยรู้
เออสั้นคลิปนี้มาฮอดนี้กาหมดเพียงส่ำนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง วิถีชาวบ้าน สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี